สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยประจำปี 2568 ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เวลา 13:58 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปศาลาการเปรียญวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยประจำปี 2568 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้เลขาธิการสภากาชาดไทยกราบบังคมทูลรายงานและเบิกผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินโดยเสด็จพระราชกุศลในการถวายผ้าพระกฐินเข้ารับพระราชทานของที่ระลึก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีตั้งอยู่ในตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองสันนิษฐานว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า 600 ปีปรางองค์ประธานเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุมีพระพิมพ์ผงสุพรรณบุรีเป็นหนึ่งในเบญจภาคีได้จากกรุในองค์พระปรางนี้และพระเครื่องที่มีชื่อเสียงอื่นๆเช่นพระกำแพงศอกพระมเหสวนพระสุพรรณยอดโถพระสุพรรณหลังผาน สำหรับพระปรางคาดว่าจะเป็นศิลปะสมัยอู่ทองสุพรรณภูมิเพราะการก่อสร้างเป็นการก่ออิฐไม่ถือปูน เดิมวัดนี้เป็นวัดสำคัญของเมืองโบราณสุพรรณบุรีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นก่อนถูกทิ้งร้างไปช่วงระยะเวลาหนึ่งจากนั้นจึงบูรณปฏิสังขรณ์อีกครั้งในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ประวัติการสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีปรากฏในจารึกบนแผ่นลานทองที่พบจากกรุพระปรางและยอดนพศูนย์เมื่อปี 2456 นักวิชาการมีความเห็นว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงสร้างวัดอาจเป็นสมเด็จพระนครินทราธิราชหรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองเจ้าสามพระยา กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติเมื่อปี 2478 หลังจากนั้นมีการขุดศึกษาโบราณคดีและบูรณะโบราณสถานบางส่วนเป็นระยะและปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์จนแล้วเสร็จเมื่อปี 2562 ปัจจุบันมีพระครูศรีรัตนวิภูสิทธิ์พระมหาวิเชียรกัลยาโนเป็นเจ้าอาวาสพระภิกษุจำพรรษา6รูป เนื่องจากวัดยังขาดแคลนงบประมาณในการสร้างหอสวดมนต์เมื่อครั้งเกิดเหตุพลุระเบิดที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเมื่อปี 2555 เกิดเพลิงไหม้กุฏิพระสงฆ์และหอสวดมนต์จนได้รับความเสียหาย ปัจจุบันกุฏิพระสงฆ์ได้สร้างขึ้นใหม่แล้วขาดแต่อาคารหอสวดมนต์ที่อยู่ระหว่างการจัดสร้างยังไม่แล้วเสร็จ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้บัญชาการทหารบกและคณะเฝ้า
วันนี้เวลา 9:50 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องประชุมชั้น 11 อาคารอัครราชกุมารีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์พระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณหญิงจรัสศรีทีปิรัตน์รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายบริหารและผู้อำนวยการสำนักองค์ประธานนำพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยคณะผู้แทนกองทัพบกประกอบด้วยพลเอกอนุภาพสิริมณฑลหัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาพลตรีกิริศักดิ์ถาวรผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 2และพลตรีวินไทยสุวารีเลขานุการกองทัพบกเฝ้ากราบทูลถวายรายงานโครงการสนับสนุนกองทุนหทัยทิพย์กองทัพบกสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงจัดตั้งกองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์ขึ้นเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2568 โดยทรงเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุนทรงห่วงความปลอดภัยของกำลังพลแนวหน้าและประชาชนบริเวณชายแดนเห็นควรสนับสนุนสร้างกำแพงและบังเกอร์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นการเร่งด่วนกองทัพบกได้สนองพระดำริจัดตั้งคณะทำงานโครงการสนับสนุนกองทุนหทัยทิพย์กองทัพบกสนับสนุนงานตามวัตถุประสงค์ของกองทุนอย่างเป็นรูปธรรมมีหัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้าคณะทำงานทรงเล็งเห็นถึงภัยคุกคามหลายรูปแบบทั้งเหตุการณ์ความไม่สงบภัยธรรมชาติความขัดแย้งและสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นแนวหน้าของการรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติ ในการนี้พลเอกอนุภาพสิริมณฑลในฐานะหัวหน้าคณะทำงานกราบบังคมทูลถวายรายงานแผนการดำเนินงานมุ่งเน้นที่จำเป็นเร่งด่วนแรกได้แก่การเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้แก่กำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีและกองกำลังบูรพาจากการสำรวจพบว่าจำเป็นต้องจัดสร้างและปรับปรุงสิ่งป้องกันภัยได้แก่การปรับปรุงที่มั่นกำบังบังเกอร์ในฐานปฏิบัติการของหน่วยทหารรวมทั้งสิ้น 799 แห่งแบ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารี 727 แห่งและกองกำลังบูรพา 72 แห่งรวมถึงการสร้างหลุมหลบภัยสำหรับประชาชนในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินรวม 173 แห่งกองกำลังสุรนารี 167 แห่งขนาดความจุ 40-60 คนและกองกำลังบูรพา 6 แห่งขนาดความจุ 30 คนในการนี้ทรงมีพระกระแสรับสั่งให้กองทัพบกเข้าสนับสนุนการจัดสร้างหลุมบุคคล 50 หลุมสำหรับใช้เป็นที่มั่นกำบังของกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่และสร้างหลุมหลบภัยสำหรับประชาชน 8 แห่งในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือทั้งทหารและประชาชนอย่างเร่งด่วนสำหรับใช้เป็นต้นแบบในห้วงแรกนี้ก่อน
ทาง กองทุนหทัยทิพย์ ก็จะเป็นคน สนับสนุน เรื่อง เงินณส่วนนี้ แล้วจริงๆจะสนับสนุนหลายอย่างแต่ ต้องค่อยๆทำไป ขอให้ช่วย ดูว่าเราจะ สร้างกำแพงที่กั้น ระหว่าง เขมรกับไทย และจะเป็นที่กั้น ไม่ใช่ เดียวดาวเป็นของที่ทำแล้ว คงถาวร จริงๆถ้าเป็นความเร่ง บังเกอร์แบบนี้ เป็นความเร่งด่วน ก็ มูลนิ ทุน หทัยทิพย์นี้ ก็ อยากที่จะ สนับสนุนด้วย เรื่องที่ดี ของกองทุนหทัยทิพย์ ที่จะทำ เพราะนี่ก็เป็น สิ่งของที่ เร่งด่วนจำเป็น สำหรับทหาร
เริ่มได้เลย ถ้าทางทหารพร้อมก็เริ่มได้เลยสิคะ
เริ่มได้เลยค่ะ อันนี้เป็นการ ช่วยทหาร หนูอยากได้อีก โครงการหนึ่งที่ช่วยประชาชน
นอกจากนี้ยังทรงมีพระดำรัสถึงการขับเคลื่อนการดำเนินงานของโครงการกองทุนหทัยทิพย์และความมุ่งมั่นพระทัยเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวหน้าในการปกป้องอธิปไตยของชาติและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนว่ามีความคืบหน้าอย่างไร
กองทุนหทัยทิพย์นี้ จะขอ ออกสื่อ ให้ ประชาชนได้ทราบว่า กองทุนของเขา กำลังทำงานแล้ว ไม่งั้นตอนนี้นี่ เห็นเงียบๆไป เขาเห็นเราเงียบมา เขาก็เลยนึกว่าหมดแล้วไม่มีอะไรทำแล้ว จริงๆนี่เงียบรอว่า อยากติดต่อทางทหาร เพื่อจะ หาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็เพื่อจะ เอาข้อมูลที่ จะทำให้ทหารเนี่ย ไปสู่ ประชาชน คนไทย เราก็ เก็บข้อมูลและ เพื่อเอาไป ออกสื่อ ว่าเราได้ทำงานแล้ว เพราะว่า ประชาชนก็ เขาก็ เห็นคุณประโยชน์ของมูลนิธินี้ แต่ว่า ก็อย่างทั่วๆไป ถ้าเป็นหนูหนูก็คง อยากเห็นกันว่า บริจาคไปแล้วเนี่ย ได้อะไรออกมา รูปแบบยังไงยังไง อะไรอย่างนั้นนะคะ
ทั้งนี้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติเพื่อสนับสนุนการสร้างกำแพงและบังเกอร์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากับกองทุนหทัยทิพย์โดยสมทบทุนผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาหลักสี่พลาซ่าชื่อบัญชีเงินกองทุนหทัยทิพย์ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 229-3-03266-6 และประเภทบัญชีสะสมทรัพย์เลขที่บัญชี 229-4-29977-7 หรือสแกน QR Code ผ่านระบบ e-Donation เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า หรือสอบถามรายละเอียดสำนักงานกองทุนหทัยทิพย์ชั้น 1 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โทร 02 553 8616-19 ในวันและเวลาทำการ
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยพื้นที่จังหวัดพิจิตร วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจณโรงเรียนเทศบาล 2 วัดชัยมงคลอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรจำนวน 3,600 ถุงและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็ก 10 ชุดมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรในอำเภอและตัวแทนราษฎรในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่สุดมิได้ที่ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของราษฎรและขวัญกำลังใจให้สามารถผ่านพ้นเหตุการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ในการนี้ได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติให้หน่วยงานที่รับผิดชอบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานความร่วมมือช่วยเหลือราษฎรให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่อำเภอบางมูลนากเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุ 3 ครอบครัว จังหวัดพิจิตรได้รับอิทธิพลจากพายุวิภาคาจิกิและหนองฟ้าทำให้เกิดฝนตกหนักห้วงเดือนกรกฎาคม 2568 ถึงปัจจุบันเกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขัง 12 อำเภอ 76 ตำบลกระทบบ่อปลาถนนและพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 34,400 ไร่ จังหวัดได้บูรณาการความช่วยเหลือกับภาครัฐและเอกชนประสานงานและให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วปัจจุบันยังมีระดับน้ำท่วมขังและปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ที่ที่ว่าการอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ ในการนี้องคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติให้หน่วยงานที่รับผิดชอบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานความร่วมมือเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค 2,000 ถุงมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยในอำเภอและตัวแทนราษฎรในพื้นที่ และเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ให้ได้รับทราบยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากนั้นลงพื้นที่ตำบลวัดเกาะอำเภอศรีสำโรงเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุ3ครอบครัว จังหวัดสุโขทัยได้รับผลกระทบจากพายุบัวลอยส่งผลให้เกิดฝนตกหนักตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงปัจจุบันครอบคลุม5อำเภอ22ตำบล 3,300 ครัวเรือน จังหวัดสุโขทัยได้จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคและที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว องคมนตรีมอบกาแฟแบรนด์สารวัตรไล่โวภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์แก่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามชายแดน วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ส่งมอบกาแฟแบรนด์สารวะไล่โวตามโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่กองทัพบกจำนวน 20,000 กระป๋องเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามชายแดน มีพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้รับมอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขราษฎรที่บริการของภาครัฐนั้นเข้าไม่ถึงซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาองค์ประธานกรรมการทรงดำเนินการในพื้นที่ชุมชนบ้านสารวะและชุมชนบ้านไล่โวตำบลไล่โวอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี พระราชทานแนวทางการแปรรูปผลผลิตรวมถึงตั้งกองทุนเพื่อการจ้างงานคนในชุมชนและนักเรียนตั้งแต่การคัดเมล็ดกาแฟจนถึงการบรรจุหีบห่อขยายช่องทางการจำหน่ายทำให้รายได้เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 29.98 กาแฟแบรนด์สารวะไล่โว Coffee for Hero รับประทานง่ายเข้าถึงผู้บริโภคทุกกลุ่มและจะเป็นต้นแบบที่ดีของการให้ความช่วยเหลือชุมชนอื่นๆของภาครัฐต่อไป มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจัดฝึกซ้อมนักแสดงกับระบบเทคนิคพิเศษสำหรับการแสดงโขนมูลนิธิประจำปี มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดฝึกซ้อมนักแสดงกับระบบเทคนิคพิเศษที่บริษัทบ้านวิกจำกัดสำหรับการจัดแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพประจำปี 2568 เรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลี เพื่อให้นักแสดงและทีมงานได้ฝึกซ้อมการแสดงกับระบบเทคนิคพิเศษ ฝึกการขึ้นรอกสลิงให้คุ้นชินสมบูรณ์แบบ สนองพระราชปณิธานการอนุรักษ์ศิลปะการแสดงโขนในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นศิลปะไทยดั้งเดิมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาและต่อยอดให้อยู่คู่สังคมไทย นักแสดงเป็นเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์จนมีฝีมือถูกต้องงดงามตามจารีต การแสดงโขนตอนสัตยาพาลีเป็นเรื่องของพญาพาลีวานรผู้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองขีดขินซึ่งเสียคำสัตย์เพราะความหลงผิด ภายหลังระลึกได้จึงสำนึกและยอมรับโทษชี้ให้เห็นถึงคุณของความกตัญญูและโทษของความไม่รักษาสัตย์และกล่าวถึงหน้าที่ของแต่ละคนที่ต้องตั้งใจปฏิบัติงานด้วยความจงรักภักดีต่อแผ่นดินและผู้มีพระคุณ การต่อสู้ของทศกัณฐ์และย้ำให้มั่นใจว่าผู้มีจิตใจชั่วร้ายแม้จะมีอิทธิฤทธิ์ปานใดก็ไม่สามารถดำรงตนไปได้นานฝ่ายผู้ยึดมั่นในธรรมะแม้จะเผชิญอุปสรรคใดๆก็จะชนะฝ่ายอธรรมเสมอ วันนี้เป็นการฝึกซ้อมในฉากพาลีรบกับทศกัณฐ์ซึ่งแปลงเป็นปูยักษ์เพื่อหวังสังหารองคตในพิธีลงสงฆ์แต่ถูกพาลีจับได้และฉากพาลีรบสุครีพรวมถึงการซ้อมขึ้นรอกสลิงของหนุมานชมพูพานนิลนนท์หนึ่งในตัวเอกของเรื่อง เปิดจำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ www.thaiticketmajor.com โทรศัพท์หมายเลข 02 262 3456 เริ่มแสดงวันที่ 6 พฤศจิกายนถึง 8 ธันวาคม 2568 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 13 ตุลาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 ตุลาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ